มาสำรวจประตูกันนะคะ ทุกคนที่วันนั้นรักจังทำตรงนี้นะคะ ที่ว่าจะเป็นประตูเข้าออกนะคะนี่ค่ะทุกคน <laughs> ทำคร่าวๆนะคะ แต่ยังไม่สมบูรณ์แบบนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำเพิ่มเติมอีกนะคะ เพิ่มเติมก็คือ นี่คือในจุดที่จะเอาสายยางออกมาจากจุดนี้นะคะ ประตูนี้เพื่อที่จะไปรดน้ำต้นไม้อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทุกคน รักจังทำเป็น ประตูใช่ไหม ประตูเราต้องอ้อมมาอย่างนี้ แล้วก็ ต้องมัด ประตูเป็นแบบนี้ ต้องทำให้มันสั้นขึ้นทุกคน มันยังไม่สั้นขึ้น ต้องทำให้สั้นขึ้นนะคะทุกคน เพื่อที่จะเกี่ยวแบบนี้นะคะ นี่เป็นการเกี่ยวประตูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจังก็จะผูก เอาเชือก มาผูกประตูนะคะ ก็จะเอาเชือกฟางผูกกับเสาที่ผูกกับสแลมไว้ตรงนี้นะคะ ให้เขาแน่นๆ เอาเชือกฟาง ผูกเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เขา ยึดกับเสาเอาไว้นะคะสแลมนี้ยึดกับเสาไว้นะคะ ยินเสียงน้องไก่ไหมคะ <laughs> คุยเขี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ น้องไก่คุยเขี่ยอยู่ใกล้ๆ เราทำการ อะไรล่ะหนูก็มาเกะกะแม่เองนะ เรียบร้อยค่ะทุกคนประตูรักจังนี้นะคะ ประตูออกมาฝั่งนี้เพื่อที่จะมารดน้ำต้นไม้ที่สวนฝั่งนี้นะคะ อันนี้รักจังเอาเชือกเกาะไว้แบบนี้นะคะเวลาจะเปิดก็เปิดแค่นี้ค่ะทุกคนนี่เปิดแล้วก็มา ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะเป็นประตูเปิดแล้วเรียบร้อยเป็นประตูที่จะเข้าไปในสวนผักของพ่อนี่เห็นไหมคะ เข้ามาในสวนผักของพ่อได้นะคะในจุดนี้ทุกคนเห็นไหมคะ นี่เข้ามาในสวนผักของพ่อนะคะแล้วก็สายยางอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะรักจังก็จะ รดต้นไม้เข้าประตูนี้ก็ได้แล้วเข้าประตูฝั่งนู้นก็ได้นะคะมีสองประตูมีสองทางนะคะ มีด้านนู้นนะคะ อ่าเดี๋ยวพาเพื่อนไปชมนะคะ